อ่ะได้เวลา Life Coach เย็ดโคกและคำคมนำทางชีวิตกับข้อคิดสะกิดใจ by สองจองฮีนะ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งบุคคลที่พี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมชอบมาปรึกษา หลากหลายเรื่องในชีวิตนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องหัวใจซะส่วนใหญ่นะที่แบบเจอมาเยอะๆแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เออเพิ่งเคย โดนถามครั้งแรกนะก็รุ่นน้องผมคนหนึ่งเนี่ยอายุมันก็ประมาณเกือบจะสามสิบแล้วก็คือเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็ทำงานได้ประมาณหนึ่งแล้ว เรื่องนี้เนี่ยประมาณเดือนกว่าแล้วผมว่าจะเล่าให้ฟังแต่ว่าก็ยังไม่ได้จังหวะสักทีหนึ่งวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้ฟังนะมันก็มีคำถามถามผมว่าเฮ้ยพี่สอง ถ้าผมทำงานแล้ว ผมไม่ได้ส่งเงินให้พ่อแม่เลยเนี่ย ผมผิดหรือเปล่าวะ ไอ้ใจเราก็หยุดคิดแป๊บหนึ่งเพราะว่า เรา เราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไงนึกออกปะอะไรที่มันมีอยู่ใน memory หรือว่าความทรงจำของผมเนี่ยผมก็จะแชร์ให้มันฟังด้วยประสบการณ์จริงๆนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ให้คำตอบมันทันทีนะแต่ผมก็ถามมันกลับว่าอ้าวแล้วถ้า มึงไม่ได้ให้เขาเนี่ย แล้ว มึงได้เอาจากเขาหรือเปล่ามันก็บอกว่ามันก็มีบ้างพี่บางเดือนที่ผมช็อตหรือว่า ผมไม่พอหรือเหตุอะไรที่มันใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ ผมก็เลยบอกมันว่าเอออันเนี้ยกูว่าไม่ควร ไอ้ที่มึงไม่ให้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผิดหรอกหรืออาจจะ มีหลากหลายความคิดเห็นนะนะแต่ว่าถ้ามึงไปรบกวนเขาหรือไปเอาจากเขามากๆเนี่ย มันก็ไม่ควร แต่ผมก็ไม่ได้พูดว่ามันไม่ผิดนะครับผมผมผมก็แชร์ให้มันฟังว่าการที่ เราอาจจะไม่ได้มีมากพอหรืออาจจะมีพอที่ดูแลชีวิตตัวเองโดยที่ไม่รบกวนเขาเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเสียจากว่า เราอยากมีใจ อยากมีความรัก ให้กับพ่อแม่เราในยามที่เราสามารถยืนด้วยขาตัวเองได้เนี่ยนะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าถ้าเรารักใครสักคนมากๆเนี่ย เราอยากจะทำเพื่อเขาทุกๆอย่างแหละ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยนะผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดีเป็นโอ้โหบุคคลที่เป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเวลาที่ผมรักใคร บอกคำเดียวถ้าผมให้ได้นะผมทันทีเรียกว่าทำทำทันทีอ่ะ ไม่มีกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะแชร์ให้ฟังวันนี้ผมอยากเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเพิ่งพูดคำนี้กับแม่ผมไปเองวันที่ผมกลับมาจากต่างจังหวัดสองวันที่ที่ผ่านมาเนี่ยฮะว่า ผมโชคดีเหลือเกินที่ผมเกิดมาเป็นลูกป๋ากับแม่นะเพราะว่า ผมโชคดีตรงที่ว่าป๋ากับแม่ผมเนี่ยเขา ไม่เคยเรียกร้องไม่เคยจะเอาอะไรจากลูกเลยเรื่องของเงินทองก็ดีเรื่องของสิ่งของ แม้กระทั่งจะยัดเข้า ใส่มือเนี่ย ก็ยังยากเลยต้องใช้เวลาคุย ว่าเออเหตุผลมันเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะ ใช้เวลาประมาณสักพักหนึ่งต้องมีเหตุผลให้เขานะ ผมโชคดีมากๆที่ที่มีพ่อแม่ดูแลแล้ว ผมอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้กับทุกคนได้รู้ว่า ทุกวันนี้ชีวิตของเขาเนี่ย เป็นสิ่งที่สั่งสอนผมเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมเนี่ย ปลอดภัยถึงทุกวันนี้ทุกวันนี้ผมทำงานแล้วผมให้แม่ผมเก็บเงินนะ ในปัจจุบันนี้อาจจะเก็บเองบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหลักๆเลยคือ ให้พ่อแม่ดูแลนะครับ แล้วก็ในช่วงชีวิตผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโควิดก็ดีหรือผมจะเจอเรื่องเลวร้ายอะไรมาก็ดีเนี่ยนะผม ผมมีพ่อแม่ผมดูแลอยู่นะครับซึ่งตรงนี้มันโชคดีมากๆเลยอ่ะมันมันปลอดภัยแล้วมันแฮปปี้มาก ล่าสุดที่ผมกลับบ้านไปเนี่ยผมไปช่วยป่าซ่อมรถมา ขนาดเป็นแค่ลูกมือเล็กๆน้อยๆนะทุกคน กว่าจะได้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทอ่ะ แม่งเหนื่อยมากอ่ะ วันเนี้ยผมเข้าใจแบบจริงๆเลยนะว่า ทำไมแม่ผมพูดเสมอว่าใช้เงินประหยัดนะลูก ใช้อะไรระมัดระวังนะลูกเก็บเงินบ้างนะลูก ถึงแม้ผมจะหาได้มากกว่าเขาหรือว่าหาได้ง่ายกว่าเขา หลายร้อยเท่าอ่ะ และเป็นประโยคที่แม่ผมพูดสม่ำเสมออ่ะที่ผ่านมาผมยอมรับว่าผมฟังนะแล้วก็เข้าใจประมาณหนึ่งแต่ สี่วันที่ผ่านมาที่ผมกลับบ้านไปที่ผมไปช่วยป่าซ่อมรถอ่ะ ผมรู้เลยว่าเฮ้ยสิ่งที่แม่พูดอ่ะ มันช่วยชีวิตผมในช่วงเวลาที่สิบปีที่ผมหายไปจากบ้านเนี้ย ผมเข้าใจเลยว่าเฮ้ยทำไมแม่ต้องพูดว่าประหยัดนะลูกใช้เงินระมัดระวังนะลูกเก็บเงินบ้างนะลูก แม่งเข้าใจเลยทุกคน เอาละ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีความคิดเห็นว่าการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรือว่าการจะดีกับกับพ่อกับแม่จะเป็นบุญและทำให้เราเจริญที่ผมทำเนี่ยเพราะว่าผมรักเขาผมรักเขามากๆเลยและผมอยากให้เขาอยู่กับผม นานๆนะฮะ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครมาถามเรื่องนี้กับผมนะแต่มีคนเคยมาบอกเป็นรุ่นพี่ผมเคยมาบอกว่า เขากลับตัวกลับใจได้เพราะว่าเขาเห็นผมดูแลพ่อแม่เขาเคยติดยาแล้ววันนี้เขากลับตัวเป็นคนดีเพราะว่า เขาเห็นผม แชร์เรื่องอะไรพวกนี้ในการดูแลพ่อแม่เนี่ยผมไม่ได้อวดนะแต่ผมอยากเป็นตัวอย่างที่ดี ให้ให้หลายๆคนที่อาจจะมองเห็นในสิ่งที่ผมทำนะฮะ อ่ะใครที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้มีมากนะทุกคนถ้าอยากให้ก็ให้นะครับผมแต่สิ่งที่ผมว่าไม่ควรเลยเนี่ย นั่นก็คือการไปเอาเงินพ่อเงินแม่หรือว่าเงินปู่เงินย่าที่เลี้ยงมึงมา คือถ้าไม่มีไม่เป็นไรแต่ อย่าไปเอาของเขานะทุกคนอย่างผมเนี่ยผมตั้งปฏิญาณกับตัวเองไว้เลยว่า วันที่พ่อแม่เลี้ยงผม สิ้นสุดวันที่ส่งผมเรียนจบปริญญาตรี นั่นคือเรื่องของค่าใช้จ่ายรายเดือนนะฮะทุกคนฮะ ส่วนเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยผมก็พยายามทำนู่นทำนี่เพื่อให้พ่อแม่ไม่ต้องจ่ายค่าเรียนเนี่ยผมเคยเล่าไปแล้ว ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงปริญญาโท ผมก็ทำได้ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนถ้าตั้งใจก็ทำได้นะ ถ้าเรารักใครสักคนอ่ะ ผมเชื่อเลยว่าเราทำได้ เวลาที่มึงไปเลี้ยงหญิง เวลาที่มึงบ้าหมีอ่ะ เวลาที่มึงทุ่มเทกับความรัก แล้ววันหนึ่งมึงเขาทิ้งมึงไปอ่ะ มึงยังทำได้เต็มที่เลย มึงยังพยายามเสาะหาไปกู้นั่นขนาดไม่มียังต้องไปกู้ ไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนน่ะนั่นไม่ใช่พ่อแม่มึงด้วย ไม่ได้เลี้ยงมึงมาด้วย มึงยังพยายามเลย แล้วพ่อแม่มึงหรือว่าปู่ย่าตายายมึงที่เลี้ยงมึงมา มึงทำเพื่อเขาทำมึงจะทำไม่ได้ เอาจริงป่ะถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะ เรื่องความบ้าหม้อบ้าหมีบ้ากีเนี่ยผ่านมาหมดแล้วอะ เรื่องหมีเรื่องใหญ่เนี่ยมึงก็ลดลดลงหน่อย ลองจัดลำดับความสำคัญในชีวิตดูนะ เรื่องพวกนี้ผมสอนให้ไม่ได้หรอก มึงต้องคิดเองเว้ย อ่ะ วันนี้ก็แชร์ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกแพลตฟอร์มที่ติดตามผมนะฮะ follower ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook แล้วก็ Instagram ตอนนี้ TikTok ผมนี่กำลังเดือดเลย โอ้โห เรียกว่ายอด follow กำลังขึ้น แล้วก็ยอดวิวกำลังเยอะเลย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับผม แต่ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็อยากให้ติดตามแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ คอมเมนต์คุยกันได้อย่างสุภาพนะครับผมคิดเห็นต่างกันได้ ไม่ด่ากันอย่างเดียวพอนะ เดี๋ยว เรื่องหน้าเราจะมาแชร์เรื่องฮาๆให้ฟังอีก เอาแบบว่าคลายเครียดกันบ้างนะ เรื่องต่อไปรับรองฮาแน่นอน โอเค ขอบคุณมากครับ